เอาเอาแม่ยันลูกได้กินเอาเอาเอาเออเออกินเก่งแล้วกินเก่งแล้วเอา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 อย่าเตะอย่าเตะกูให้พักแกเอานั่นห้อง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 เอาเออเอาย่ามันเด็ดมาใช่ไหมเอาเอาสีคนได้ย่ามาเอาเอาเอาอ่ะอ่ะหาหน่อยก็ไปเบิดใส่ก็ไปน้ำโอ้ยเอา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 อย่ามั่วอย่ามั่วเอาเอาเออเอาเออเอาเอาโอ้เก่ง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 แล้วมันดึงมาทุนละมันดึงมาทุนละเด็กฮะเอาดึงละเด็กเอาดึงมันไปหาหน่อยเห็นดื้อนะเห็นดื้อหน่อยยังไม่ดื้อเลยเอาเอาเอากินกินเดี๋ยวแม่อยากจะลูกเลยแม่บนสุนเอาไอ้สุนเออมาครับมาครับกินอาหารกินอาหารยามเย็นกินเสร็จไปเล่นน้ำฝนไม่ตกแล้วก็ร้อนแล้วครับร้อนแล้วมาเลเซียโอลินเอาโอลินนะโอลินมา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 เอาเออเออกินแล้วกินไรแล้วกินไรแล้วเอาอย่าเหยียบเนี่ยอย่าเหยียบขาเนี่ยแม่ยังไม่ได้กินเอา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 เนี่ยเอาเอาเอาเล่นเจ๊เอาเจ๊ไปมุนไปเอาบนบนมาดิบนนะเอาเอาบ่ดื้อบ่ดื้อมาฮ้อนเด้อากาศฮ้อนบ่ดื้อแล้วกินไปกินยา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 แล้วนะเออเก่งแล้วเก่งแล้วหากินยากแล้วนั่น มานี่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 เอาบนเอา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 กินเรียนตัวแล้วป่ะโอ้กินแล้ว ขอบคุณที่รับชมครับนี่เริ่มโตแล้วเริ่มกินหญ้ากินอะไรแล้ว ไปแล้วครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ.